และความรักที่ถูกจัดฉาก มันอันตรายกว่ากองทัพเป็นแสนคน ลองนึกภาพกษัตริย์ที่เก่งกาจถึงขนาดขี่ช้างเพียงตัวเดียวออกเดินทาง ไม่ต้องมีทหาร ไม่ต้องมีพลโยธา เพราะแค่มูลช้างของพระองค์ที่กว้างสามศอก สูงสามศอก ก็ทำให้พระยาล้านช้างถึงกับกลัวจนต้องยอมยกเมืองและลูกสาวให้ แต่ใครจะรู้ว่ามเหสีผู้งดงามที่ได้มาเพราะความกลัวนี่แหละคืออาวุธร้าย นางแซงถามถึงจุดอ่อนของพระองค์ โคตรบองผู้เปี่ยมด้วยอำนาจจึงยอมแพ้ต่อความรัก และเผยความลับเพียงหนึ่งเดียว ใครจะทำอะไรเราไม่ได้หรอก นอกจากไม้ซางปักรวกในส้วม นางคำไขนำความไปบอกบิดา และกับดักสุดสยองที่สวนทวารก็ถูกติดตั้งไว้ เมื่อพระองค์เข้าไปปลดทุกข์ ยนต์กลไกก็ลั่นขึ้น สวนเข้าไปถึงหัวใจ โคตรบองร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด เหาะข้ามแม่น้ำโขงไปตกลงที่พิจิตร ร่างแตกสลายกลายเป็นหิน ถามหน่อยครับ ถ้าอำนาจขนาดนี้ยังถูกหลอกได้ง่ายๆ คุณว่าความรักในตอนนั้นมันมีพลังทำลายล้างแค่ไหน ช่างน่าเศร้าที่จุดจบของราชาจอมขมังเวทผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้ไม่ได้มาจากศัตรู แต่มาจากความไว้ใจในความงามของคนรักที่ถูกส่งมาหลอก นี่แหละคือจุดจบอันน่าอัปยศของราชาผู้มีพลังมหาศาล